ทักทายพี่น้องวันพระอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์สายบุญนะครับ คือหลวงปู่ทองดำ อินทวงโส วัดถ้ำตะเพียน จังหวัดลพบุรีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสรงน้ำนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปี 2565 นี่เอง เป็นเหรียญสรงน้ำเก้ารอบ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษนะครับ ตอกเก้าล้อม ซึ่งมีจำนวนการจัดสร้างเพียง 100 เหรียญเท่านั้นนะครับ ผมก็ได้ครอบครองมาไม่เยอะนะครับ อนาคตไม่มีใครรู้ ปัจจุบันขอให้ได้ครอบครองนะครับ เหรียญพิเศษสร้างน้อยแบบนี้ เก้าล้อม หลวงปู่ทองดำ อินทวงโส เนื้อทองแดงนะครับผม